สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่แดงท่าพระนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับ นี่ครับ เด่นที่ศูนย์รองห้าบนนะครับ เลขออกล่าง ห้าศูนย์ ครับผมเนาะนี่ครับ ไม่เข้านะครับ แต่ว่างวดก่อนให้เขาที่สอง สามครับผมเนาะงวดที่แล้วก็เลขวิ่งก็เข้านะครับ แต่ว่างวดนี้บ่เข้าครับผมเนาะเอาไม่ครับผมบ่เป็นหยังครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามให้เด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ พา เอฟ ซี ทางช่องมาเอาแนวทางของพี่แดงท่าพระครับ ก่อนอื่นครับ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดู แนวทางเลขวิ่งเชียงใหม่ก่อนดีกว่าครับ เลขวิ่งเชียงใหม่ครับ งวดนี้ให้มาครับบนอย่างเดียวครับสองกับสามครับ จับคู่ครับสอง แปด สอง เก้า สาม แปด สาม เก้านะครับ นี่ครับ เลขวิ่งเชียงใหม่บนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับ เอฟ ซี ภูเก็ตอ่ะมาครับ มาแถมให้ เอฟ ซี ทางช่องก่อน ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะนี่ครับ หลักสิบบนสามกับเก้าหลักหน่วยบนหก เจ็ด แปดครับ หลักหน่วยบนหก เจ็ด แปดบนครับจับคู่ให้ครับ เด่นที่เก้าครับ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับ เน้นที่เก้า เจ็ดบนนะครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ครับ วันนี้ ยี่สิบสอง แล้ว วันนี้ จะมีธูปเสี่ยงทายของหลวงปู่ศิลาครับผมเนาะมาให้ เอฟ ซี ทางช่องบูชาครับผมเผื่อมี เอฟ ซี ทางช่องสนใจบูชานะครับผมเนาะนี่ครับ สามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก นะครับ นี่ครับ พร้อมคาถาบูชานะครับผมเนาะเบอร์นี้เบอร์ไม่ต้องคำแพงนะครับ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก ครับ นี่ครับหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดจะมีเก้าเล่มนะครับผมเนาะหรือว่าเก้าอันนะครับนี่ครับผมโอเคครับผม เอฟ ซี ทางช่อง มาเอาแนวทางของพี่แดงท่าพระครับพี่แดงท่าพระ แดงท่าพระไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยดูก่อนสิพี่แดงท่าพระครับ พี่แดงท่าพระ พี่แดงท่าพระ หาก่อนนะครับหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ พี่แดงท่าพระอยู่ตรงไหนเอ่ย แดงท่าพระ หาไม่เจอครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเจอแล้วครับผมเนาะ พี่แดงท่าพระครับให้มางวดแรกนะครับงวดแรกเข้าที่สองสามตรงๆนะครับล่างครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็ งวดถัดมาครับผมเนาะงวดถัดมา นี่ครับ ล่างวิ่งหนึ่งกับสองครับผมเนาะมาที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วงวดที่แล้ว งวดที่แล้วให้มา นี่ครับผม งวดที่แล้ว เด่นที่ศูนย์บน รองห้าครับผมเนาะ ศูนย์กับห้าลงล่างครับออกห้าศูนย์ล่างครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ งวดนี้ให้มาครับนี่ครับ เด่นล่างครับผมเนาะเด่นที่สองรองหนึ่งดับห้าครับนี่ครับ เด่นสามสองสองหก เจ็ดสอง ตัวชุดรองหมดนี่ใช่ไหมชุดรองสามหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด ชุดกันมีหลายแท้ครับผมนี่ครับ สามหกเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกนะครับ แล้วก็ชุดบนนะครับชุดบน เด่นหนึ่งรองห้าครับสามหนึ่งเจ็ด สามห้าเจ็ดสามแปดเจ็ดแล้วก็สามสี่เจ็ดนะครับนี่ครับ เบอร์โทรครับนกพันว่า ฝากเบอร์โทรนะครับผมนี่ครับเบอร์โทร ศูนย์หกสองเก้าหกศูนย์หกสองห้าห้านะครับ แดงท่าพระครับ แม่ครับผมจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ของพี่แดงท่าพระนะครับ ทั้งชุดบนแล้วก็ชุดล่างครับ พี่แดงท่าพระ แดงท่าพระครับ แดงท่าพระ บนครับ หนึ่ง กับห้าครับ เด่นที่หนึ่งครับ หนึ่งกับห้าเด่นที่หนึ่งชุดสามตัวครับ สามหนึ่งเจ็ด สามห้าเจ็ด แล้วก็สาม แปดเจ็ด แล้วก็สาม สี่เจ็ดครับ เน้นที่สามหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ ส่งแนวทางมาให้ครับผมเนาะ ส่งแนวทางมาให้นะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สอง เก้า หก ศูนย์ หก สอง ห้า ห้าครับพี่แดงท่าพระครับผมเนาะ ส่วนชุดล่างครับชุดล่าง ชุดล่างครับผมเนาะเดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ชุดล่างครับ ล่าง เด่นสองรองหนึ่งครับ ล่างเด่นสองรองหนึ่งอันนี้สามสี่เจ็ดนะครับ จับคู่นะครับชุดเด่นมีสามคู่ครับสาม สอง สองหก สอง ไม่ใช่เจ็ดสองโอเค เจ็ดสองเน้นที่สามคู่นี้นะครับสามสองสองหก แล้วก็เจ็ดสองนะครับ อีกชุดหนึ่งครับชุดรองครับมีสาม หนึ่ง หนึ่งหก แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับตัวกันครับเก่าคู่ครับผมเนาะ สาม หก เจ็ด สาม เจ็ดหกครับนี่ครับ ชุดรอง ก็ถือว่าลางเก่าคู่ครับเนาะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับผมว่า ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะมากก็ตามได้บ่มากก็ผ่านครับ หนึ่งทับสามทับหก แปดนะครับ โอเคครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผมของพี่แดงท่าพระนะครับ ลางงวดนี้ให้มาหลายคู่แห้งครับผมเนาะเก่าคู่เลย แต่ว่าเน้นให้สามคู่ ชุดร่องให้สามโตแล้วก็ชุดกันให้สามโตครับเนาะเป็นเก้าตัวครับผมนี่ครับ บนครับเด่นหนึ่งรองห้าครับเด่นหนึ่งรองห้า ชุดสามตัวมีสี่หางครับเดี๋ยว มา เอาขึ้นมาแบบนี้ดีกว่า ชุดสามตัวมีสี่หางครับสาม หนึ่งเจ็ดสามห้าเจ็ดสามแปดเจ็ดแล้วก็สามสี่เจ็ดเน้นที่สามหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามห้าเจ็ดนะครับ ชุดล่างครับเด่นที่สองรองหนึ่งครับสามสองสองหกแล้วก็เจ็ดสองชุดเน้นนะครับชุดรองสามหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตัวกันครับสามหกเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกนะครับของพี่หนึ่งไม่ใช่ครับพี่แดงท่าพระนะครับ นี่ครับนึกว่าพี่หนึ่งค่าแค่ครับเนาะพี่หนึ่งค่าแค่ให้มาแค่สี่คู่นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ พี่หนึ่งคาแคร์ งวดที่แล้ว ให้ศูนย์ห้าออกห้าศูนย์งวดนี้นะครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับเด่นสี่รองห้าไม่ใช่เด่นสี่กับห้าบนล่างครับสี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้าชุดสามตัวแปดสี่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่งแล้วก็ ห้าแปดสอง เก้าแปดสอง ไม่ใช่ห้าแปดสอง ห้าเก้าสองแล้วก็ห้าเก้าหนึ่งโอเคครับ ตามนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ